ก็เลื่อนมาเจอแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณเบสเป็นรูปโปรไฟล์แมวนั่นเองนะผมเอาโหแมวใส่หมวกด้วยอ่าเป็นไงกันบ้างสำหรับ ไอ ดี ป้ายเหลืองนะผมอ่าทีม ไอ ดี ป้ายเหลืองก็คงจะรู้ๆกันนะผมอ่ะใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมากเช่นแพ็กเกจ เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมได้เลยนอกจากนั้นยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มนั่นเอง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหก็คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนเหมือนกันแต่ที่แน่ๆก็น่าจะลงประมาณวันอาทิตย์นะผมสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับปิดลีก พี พี ใครที่เปิดได้เรนเจอร์หรือว่าเปิดได้เกียร์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงผมได้นะผมว่าเปิดได้อะไรกันบ้างเพราะว่าเรนเจอร์ตัวใหม่ผมได้ไปทำการทดสอบมาแล้วนะผมบอกได้เลยว่าความสามารถโกงมากๆนะผมแต่ว่า skill ผมก็มองว่าเฉยๆอยู่นะผมอ่ะก็สำหรับใครที่จะอยากจะปั้นมาใช้ก็ลองคิดดูอีกทีละกันนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเก่งแต่ก็ต้องดูทีมโดยรวมด้วยนะผมอ่ะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันที่กงล้อกันเลยนะผมก่อนที่จะไปดูกันที่กงล้อเดี๋ยวผมมาเปิดดูให้ดูแล้วกันว่า ไอ ดี เกมของผมเป็น ไอ ดี อะไรก็สามารถแอดมาได้นะผมเพื่อมาร่วมเล่นกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นั่นเองหรือใครจะแอด ไอ ดี ไอซันฟันนี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาก็ได้นะผมอันนี้ก็ไม่ว่าเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของสปอนเซอร์นั่นเองสปอนเซอร์ของผมเป็น In Black M เติมเกมนะผมสำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกม Ruby Line Ranger ราคาถูกนะผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมได้เลยก็บอกได้เลยนะผมยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะผมบอกได้เลยว่าลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมสำหรับเพจเพจนี้หรือจะเป็นแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ก็มีเหมือนกันนะผมแพ็กเกจเสริมต่างๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมโอ้โหบอกได้เลยว่าแพ็คเก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby นะผมเพจนี้ขายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวก็พาไปดูกันที่กงล้อกันเลยนะผมว่ารอบนี้จะมีผู้เข้าร่วมกี่ท่านแล้วก็เป็นใครกันบ้างครับผม ก็ไปอยู่กันที่หน้าต่างกงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับใครที่ไม่มีรายชื่อนะผมอ่ะหลักๆแล้วน่าจะคอมเมนต์ผิดนะครับผมอ่ะก็สำหรับใครที่อยากจะร่วมเล่นกิจกรรมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอยากส่องก็ต้องสุ่ม อี พี ล่าสุดที่ผมลงไว้นะผมเพราะว่าผมจะอิงจากคอมเมนต์นั้นนั่นเองถ้าคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้เอามาใส่ในอ่ะช่องตารางตรงนี้นะผมต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าละกันเพราะว่าผมอิงจากอ่าคอมเมนต์ล่าสุดของคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มนะผมอ่ะรอบนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่านนะผมโอ้โหเยอะมากๆสำหรับรอบนี้ก็บอกได้เลยว่าแต่ละคนก็เป็นผู้เล่นเก่าแล้วก็เป็นผู้เล่นที่แบบว่า กลับมาร่วมเล่นกิจกรรมอีกครั้งนะผมเดี๋ยวเราไปรู้กันเลยว่าทีมแรกจะเป็นทีมของใครกันนะผมสำหรับคลิปนี้ผมคาดว่ารอบนี้น่าจะยาวนะผมสำหรับคลิปนี้เพราะว่าผมจะจัดหนักจัดเต็มให้นั่นเองสำหรับทีมแรกลงช่องสีเหลืองเลยนะผมอ่ะประเดิมด้วยคุณ หกจุดห้า เค นั่นเองเลเวล แอล สี่ ถึง แอล ห้า นะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการหาทีมของคุณ หกจุดห้า เค เลยละกันนะผม
Two thousand years later.
ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมสำหรับทีมของคุณ หกจุดห้า เค นะผมอ่ะถ้าจำไม่ผิดเขาแอดผมมาตั้งนานแล้วนะผมผมก็รับเพื่อนไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าผมหาเพื่อนไม่เจอนั่นเองตอนก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนะผมผมก็ได้ทำการเพิ่มเพื่อนมาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วนะผมแต่ตอนนี้คือหาไม่เจอจริงๆถ้าคุณ หกจุดห้า เค นะผมเลื่อนมาเจอคลิปนี้อ่ะรอบหน้าคอมเมนต์ทางด้านของ ไอ ดี ในเกมมาเลยนะผมเดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายแอดไปเองนะผมเพราะว่าถ้าแอดมาบางทีเพื่อนอาจจะหลุดหรือว่าอาจจะหายก็ได้นะผมต้องขออภัยไว้จริงๆนะผมก็เดี๋ยวไปทำการหมุนหาทีมถัดไปกันเลยนะผมสำหรับทีมคนไหนที่อ่ะไม่มีในกรงล้อหรือว่าทำรายชื่อตกหล่นผมต้องขออภัยไว้ณล่วงหน้าไว้หน้าที่นี้ด้วยละกันนะผมเพราะว่าอ่ะผมก็ อ่ะมีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเยอะนะผมผมก็เลยแบบอาจจะไม่ได้แบบดึงรายชื่อมาครบต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมอ่ะสำหรับทีมคนต่อไปเป็นสีเขียวนั่นเองก็เป็นคุณก็น่าจะอ่านว่าสปาเกตต้านะผมก็ ยู หกสิบเอ็ด นั่นเองเดี๋ยวผมไปทำการหาทีมของคุณสปาเกตต้ากันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับคุณอีอีนะผมอ่ะก็ตอนนี้อยู่ที่เลเวล เลเวล ยู หกสิบสอง นั่นเองเดี๋ยวเรามาทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมนี้มีการพัฒนาตรงไหนบ้างนะผมเปิดมาประเดิมมาก็เห็นเลยนะผมว่าน้องอันเบโดใส่เกียร์ได้แบบโอ้โหค่อนข้างที่โอเคมากๆนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆเลยอ่าก็ใส่เกียร์ได้โอเคมากๆนะผมสำหรับตัวของน้องอันเบโดแล้วก็ตัวอื่นๆผมก็มองว่าติดเกียร์ได้โอเคมากๆอ่าโอ้โหมีเกียร์ตัวแน่นอนอาวุธด้วยนะผมบอกได้เลยว่าทีมนี้ค่อนข้างที่ตึงมือมากๆนะผมอ่ะยูกิวก็กิวแบบตึงเลยนะผมกิวอาร์เธอร์นะผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งตัวกันบินจะติดเกียร์แบบนี้ผมไม่ว่าเหมือนกันเพราะว่าเขาจะใส่เป็นเกียร์ทางประยุกต์แล้วก็เอามาเน้นกันบินเฉยๆแต่ผมบอกเลยว่าถ้าจะใส่แบบนี้ผมแนะนำเป็นปืน Planet Sniper รองเท้ากระเป๋าดีกว่าถึงแม้ว่าจะตีไม่หนักแต่ผมเอามาเน้นผลักนะผมบอกเลยว่าใช้งานดีแบบกว่าติดเกียร์แบบนี้เยอะเลยนะผมอ่ะติดเกียร์แบบนี้มีข้อเสียค่อนข้างที่เยอะนะผมผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ติดสักเท่าไหร่อ่ะ แต่ทีมโดยรวมผมบอกได้เลยว่าติดเกียร์ได้โอเคมากๆไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมโอ้โหริมก็ใส่เป็นรถแร่อีกหนึ่งจุดนะผมอ่าหลายคนอาจจะเลือกเป็นออปชั่นอัปเกรดธาตุแต่ส่วนตัวผมว่าเลือกเป็นรถแรกก่อนก็ได้นะผมเพราะว่าเกียร์ออปอ่าออปชั่นอัปเกรดธาตุผมอยากจะไปแนะนำเป็นเกียร์ช่องท้ายมากกว่านะผมอ่ะทีมนี้ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมเพราะว่าการติดเกียร์โดยรวมถือว่าค่อนค่อนไปทางเทพเลยนะผมก็เดี๋ยวเราทำการหมุนหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันมาจะลงช่องสีไหนแล้วก็เป็นทีมของใครนะผมสำหรับ อี พี หน้าใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะผมไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ ดี ในเกมชื่อในเกมหรือจะเป็นทางด้านของรีวิวในเกมนะผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมถ้าเอาให้ดีก็อยากจะให้คอมเมนต์ทั้งสามอันเลยนะผมอ่ะทีมถัดไปเป็นทีมของอาคุณ วุฒิพังนะครับผมอ่าน่าจะอ่านว่าวุฒิพองหรือว่าวุฒิพันธ์นั่นเองก็สำหรับทีมนี้ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมเลเวล ยู หกสิบ นั่นเองเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการส่องทีมกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณวุฒิพงศ์อ่าก็บอกได้เลยว่าทีมนี้โอ้โหตึงมากๆนะผมเปิดมาก็ตึงแล้วนะผมกิวก็อยู่สาขาที่ตึงมากนะผมอยู่ลีกเพชรเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องกันที่เกมป้องกันกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการติดเกียร์ถือว่าโอเคมากๆแล้วก็ไม่มีตรงไหนที่ผิดเลยนะผมเพราะว่าเขาจะเน้นไปทางเกียร์ประยุกต์นั่นเองส่วนตัวของเดียโบติดเกียร์ชิ้นนี้ให้ถามว่าโอเคไหมส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะเอามาเน้นติดแค่ความสามารถ hyper หรือว่าเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยผมอยากแนะนำเป็นกระเป๋าจะดีกว่านะผมส่วนเกียร์ช่องอื่นหรือว่าตัวอื่นผมไม่ติดปัญหาอะไรเลยนะผมเพราะว่าเรนเจอร์ในทีมก็มีตัวแบกอยู่แล้วนะผมอ่ะสำหรับทีมนี้ค่อนๆไปทางด้านเก่งเลยนะผมเพราะว่าทีมตัวนี้มีทางด้านตัวแบกหลายตัวเลยนะผมแล้วก็ทาง combo ยังไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ผมแนะนำว่าหาแสงมืดเข้าในทีมเยอะๆมากกว่านี้นะผมทีมนี้บอกได้เลยว่าจะเป็นทีมที่ค่อนข้างที่แข็งแกร่งมากๆเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราทำการหมุนหาทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันก็สำหรับ อี พี นี้บอกได้เลยว่าโอ้โหปัญหาเยอะมากๆนะผมแต่ผมก็จะพยายามแก้ไขแล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิมนะผมอ่ะทีมถัดไปเป็นทางด้านของคุณปริมนะผมถ้าผมอ่านไม่ผิดน่าจะอ่านว่าคุณปริมหรือว่าคุณเปรมนั่นเองโอ้โหทีมนี้ไม่ได้คอมเมนต์เลเวลไว้นะผมผมก็อาจจะหายากนิดนึงอ่ะก็ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนหาทีมถัดไปกันเลยนะครับผมมา ก็หมุนกันต่อเลยนะผมสำหรับทีมไหนที่ไม่ได้เม้นอ่าเลเวลในเกมผมต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าละกันไม่ใช่ว่าผมไม่อยากหานะผมแต่ผมไปหามาแล้วนะผมบางทีผมหาไม่เจอนั่นเองทีมคนนี้เป็นทีมของคุณปาล์มนั่นเองเลเวล ยู หกสิบนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการส่องทีมให้กับคุณปาล์มกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณปาล์มก็ห่างหายไปอย่างยาวนานเลยนะผมสำหรับคนนี้อ่ะก็กลับมาร่วมเล่นกิจกรรมอีกแล้วนะผมอ่ะทีมตอนนี้เป็นไงกันบ้างการติดเกียร์โดยรวมก็ยังอ่ะเป็นทางประยุกต์เหมือนเดิมเลยนะผมแต่ที่แบบพีคสุดนะผมคือมีหน้ากากตรงนี้เข้ามาก็เขาเลือก option เป็นลดแร่นะผมแล้วก็ option ตรงนี้เลือกเป็นหลบหลีกกันเองอ่ะก็แล้วแต่เลยนะผมสำหรับการติดเกียร์ผมก็ไม่ว่าเหมือนกันสำหรับผมส่วนตัวผมจะเลือกเป็นไม่ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เป็นแบบอย่างอื่นไปเลยนะผมอ่ะผมจะเน้นเป็นวิ่งเร็วๆไปเลยสำหรับตรงนี้แต่ก็ติดแบบนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆผมแล้วก็เป็นเกียร์ที่แบบดีมากๆด้วยสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ทีมโดยรวมตอนนี้ถือว่าโอเคมากๆการติดเกียร์โดยรวมไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมก็เป็นการติดเกียร์แบบประยุกต์นั่นเองอ่ะโยมิก็ติดเหมือนเดิมเลยนะผมหลายๆคนก็น่าจะดูรู้กันนะผมสำหรับทีมนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการหมุนหาทีมถัดไปกันเลยว่าจะลงที่ช่องไหนแล้วก็เป็นทีมของใครกันนะผมรอบนี้สำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าลืมแอด ไอ ดี ไลน์ผมมาได้นะผม ไอ ดี ไลน์ไอซันฟันนี่ได้เลยนะผมเพราะว่าเดี๋ยวผมไปรับแอดเพื่อนนั่นเองอ่ะทีมถัดไปเป็นทีมของคุณเบสนะผมเลอ่าเบสสามป้ายเหลืองเลเวลเก้าสิบสามโอ้โหนานๆทีจะเจอนะผมสำหรับทีมป้ายเหลืองเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมให้กับคุณเบสกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณเบสเป็นรูปโปรไฟล์แมวนั่นเองนะผมโอ้โหแมวใส่หมวกด้วย อ่าเป็นไงกันบ้างสำหรับ ไอ ดี ป้ายเหลืองผมอ่ะทีม ไอ ดี ป้ายเหลืองก็คงจะรู้ๆกันผมอ่ะก็เป็นสายเติมด้วย ไอ ดี นี้โอ้โหทีมโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะผมเพราะว่ามีเรนเจอร์เก่งๆค่อนข้างที่เยอะมากๆเกียร์ก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับทีมนี้ผมคาดว่าถ้าปั้นโอ้โหบอกเลยว่าเก่งมากๆผมสำหรับทีมนี้ก็รอดูอยู่นะผมว่าอนาคตทีมนี้จะเก่งขนาดไหนแล้วก็จะไปไกลขนาดไหนกันนะผมก็สำหรับทีมนี้ก็ถือว่าตึงมือมากๆนะผมอ่ะสำหรับทีมของคุณเบสก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อเลยว่าจะเป็นทีมของใครรอบนี้สำหรับรอบหน้าอ่ะผมขอย้ำอีกทีละกันว่าใครที่อยากจะร่วมเล่นกิจกรรมแนะนำว่าแอดเฉพาะ ไอ ดี ไลน์ ผมมาก็พอนะผมอ่ะเพราะว่าตอนนี้คือ ไอ ดี เกมผมคาดว่าไม่น่าจะส่องได้แล้วนะผมอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรทีมถัดไปเป็นทางด้านของคุณ เอ็ม เอ็กซ์ ที นะผมอ่ะเป็นเลเวล ยู สี่สิบเจ็ด นั่นเองเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่องทีมให้กับคุณ เอ็ม เอ็กซ์ ที กันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โหก็อยู่ในหน้าต่างตรงนี้นั่นเองก็ตรงนี้นะผมอ่ะตรงนี้ผมก็สามารถค้นหาเพื่อนได้แต่ไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะผมไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเกมจะมีการเพิ่มเข้ามาไหมถ้ามีการเพิ่มให้แบบสามารถเพิ่มเพื่อนตรงนี้ให้ได้เยอะขึ้นอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมตอนนี้ก็ต้องรอให้ตัวเกมปรับนะครับผมอ่ะก็สำหรับทีมนี้มีปัญหาติดขัดตรงไหนไหมส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมเพราะว่าการติดเกียร์โดยรวมถือว่าเป็นการติดเกียร์ที่โอเคมากๆเลยแล้วก็การติดเกียร์กับเรนเจอร์ก็ถือว่าโอเคประมาณนึงเลยนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ดาวกระจายของไคโอนะผมเขาเลือกที่จะติดให้กับตัวของบากิเขาน่าจะเอาเป็นระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่แล้วก็ออปชั่นเป็นพลังโจมตีรวมนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ก็ถือว่าใส่ได้กับเรนเจอร์แทบจะทุกตัวเลยหรือจะใส่ให้กับตัวของโอลิเวอร์ก็ได้เพราะว่าโอลิเวอร์ก็อ่าเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างที่โอเคเหมือนกันก็เกียร์ตรงนี้ก็ถือว่าติดได้กับเรนเจอร์ได้แทบจะทุกตัวเหมือนกันนะผมส่วนตัวผมคิดว่า เกียร์ช่องนี้นะผมอ่ะเอาติดให้กับตัวบากิก็ได้หรือจะโยกไปติดให้กับตัวของโอลิเวอร์ก็ได้เนื่องจากว่าถ้าใส่กับโอลิเวอร์เราก็จะได้ค่าออปชั่นอีกค่านั้นหนึ่งนั่นเองสำหรับทีมผมมองว่าโอเคแล้วนะผมส่วนตัวเรนเจอร์ที่ผมมองว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้สำหรับทีม B ถามว่าเอาออกทีมได้ไหมก็ได้เหมือนกันผมเพราะว่าเป็นเรนเจอร์ที่เปราะบางมากๆแล้วก็แทบจะช่วยทีมไม่ได้เลยสำหรับทีม B ส่วนตัวของดุริยางสำหรับทีมนี้ส่วนตัวผมคิดว่าดุริยางก็ยังเป็นตัวที่ใช้งานได้แต่ผมมองว่าเลเวลเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบไม่น่าจะช่วยทีมได้นะผมอ่ะทีมนี้ก็น่าจะเล่นไปทางด้านของตัดแร่กับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนั่นเองก็ปั้นทีมต่อไปนะผมผมมองว่าอนาคตทีมไกลแน่นอนสำหรับทีมนี้ก็เดี๋ยวไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครแล้วก็จะลงช่องสีไหนกันนั่นเองมาหมุนกันเลยนะผมว่าจะลงช่องสีไหนสำหรับรอบนี้ โอ้โหบอกได้เลยว่าแต่ละคนทีมตึงๆกันทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะผมอ่ะก็สำหรับทีมถัดไปเป็นทีมของคุณบายลา เอ็กซ์ ทู นั่นเองเลเวล ยู ยี่สิบหกนะผมเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมให้กับคุณบายลากันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณบายลาก็เดี๋ยวเรามาทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างโอ้โห บอกได้เลยว่าทีมนี้น่าจะอวยทางด้านของอาชิงิโอเป็นพิเศษครับผมเพราะว่าการติดเกียร์กับชิงิโอถือว่าโอเคมากๆเลยน่าจะสร้างมาในเดือนได้แหละอ่ะเกียร์ก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆครับผมสำหรับการติดเกียร์ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยแล้วก็มีเกียร์แปดดาวมาด้วยโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมน้องอันวิโดก็ได้เกียร์ทางด้านของเกียร์ชิ้นนี้มาด้วยครับผมโอ้โหทีมนี้บอกเลยว่าโหดมากๆครับผมอ่ะทีมนี้ก็โดยรวมโอ้โหได้รอบที่แล้วครบเซตด้วยนะผมอ่ะผมนึกว่าจะไม่ได้ครบเซตแล้วสำหรับไอดีนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นทีมที่เก่งมากๆทีมนี้ขาดแค่ตัวของแสงมืดนะผมมา run ไอดีแล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างที่แข็งแกร่งมากๆด้วยซ้ำนะผมสำหรับทีมนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตนะผมไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการส่องทีมถัดไปกันเลยว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้อ่ะสำหรับคำพูดนะผมถ้อยคำที่ผมมาพูดถ้าผมติดอ่ะตรงไหนหรือว่าผมพูดติดติดขัดๆตรงไหนต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนละกันผมเพราะว่าช่วงที่ผมอัดคลิปก็เป็นช่วงดึกนั่นเองต้องขออภัยไว้ก่อนจริงนะผมสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห่งการเรียนนะผมผมก็เลยอาจจะลงคลิปดึกบ้างก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยละกันสำหรับทีมถัดไปเป็นทีมของคุณ อ่าสุรนัทนะผมอ่าถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยจริงสำหรับทีมนี้เลเวล ยู เจ็ดสิบสามนะผมเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมให้กับคุณสรนัทหรือว่าคุณสุรนัทกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณสรนัทหรือว่าคุณสุรนัทนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวเรามาทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหเปิดมาประเดิมมาก็เรนเจอร์เก้าดาว max เลยนะผมสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าค่อนๆไปทางเก่งแล้วนะผมแล้วก็ค่อนๆไปทางเทพแล้วสำหรับทีมนี้ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนแน่นอนนะผมอ่ะเกียร์ก็มีทางด้านของเกียร์เน็กไทของเทรุกิด้วยนะผมบอกเลยว่าเกียร์ชิ้นนี้ใช้งานได้ดีมากๆเขาก็เลือก option เป็นทางด้านของอัปเกรดธาตุนั่นเองอ่ะท่านไอก็น่าจะติดตรงเปราะบางนะผมผมแนะนำว่าเกียร์ช่องกลางใส่เป็นเกียร์หลบ skill ก็ได้นะผมเพราะว่าเราได้ทางด้านของเกียร์อัปเกรดธาตุมาแล้วหรือถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าค่าอัปเกรดธาตุอ่ะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้หรือจะเลือกเป็น option ลดแร่หรือว่าหลบ skill ก็ได้นะผมส่วนตัวผมจะเชียร์ไปทางด้านของ option ประมาณนี้มากกว่าส่วนเกียร์อัปเกรดธาตุถามว่าดีไหมส่วนตัวผมก็คิดว่าดีแหละแต่ว่าลีกแถวๆนี้ยังไม่จำเป็นนะผมส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นในแบบทางยื้อมากกว่านะผมสำหรับลีกแถวนี้อ่ะแล้วก็การติดเกียร์กับเรนเจอร์ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนมายากลก็เป็นเก้าดาว max ด้วยบอกเลยว่าแบกทีมได้ระยะยาวแน่นอนทีมนี้ไม่มี combo นะผมติดตรงนี้เฉยๆนะผมเป็นทีมที่ยังไม่มี combo นั่นเองถ้ามี combo ก็น่าจะเทพขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะผมตอนนี้ใช้แค่เรนเจอร์ห้าตัวนะผมอ่ะก็เท่าที่ผมดูมาก็มีแค่เรนเจอร์ห้าตัวนี้นะผมอ่ะก็มีทางด้านของตัวกันบินมาด้วยอ่ะหลักๆแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับทีมนี้ก็ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมสำหรับเรื่องเกียร์เดี๋ยวก็ไปหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำการหมุนกันต่อเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้อ่ะก็หลายๆทีมผมที่มาส่องทีมในรอบนี้บอกเลยว่ามีแต่คนเทพๆทั้งนั้นเลยนะผมอ่ะทีมของคุณอ่ะน่าจะอ่านว่าคุณ อันอันนะผมสำหรับทีมนี้คุณอันอันเลเวล ยู สี่สิบหก นั่นเองเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมให้กับคุณอันอันกันเลยนะครับผม ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณอันอันนั่นเองเดี๋ยวเรามาทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมนี้โอ้โหประเดิมมารู้เลยนะผมว่าทีมนี้เทพขนาดไหนแต่ว่าปัญหาหลักๆที่ผมเห็นได้ชัดคือปัญหาเรื่องเกียร์นะผมสำหรับทีมนี้อ่ะเกียร์โดยรวมผมคาดว่าน่าจะยังไม่มีเกียร์เทพๆใช้นะผมผมแนะนำว่าอ่ะควรไปหาเกียร์กระเป๋ามาใช้ดีกว่านะผมสำหรับ ไอ ดี นี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกียร์กระเป๋าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะผมแล้วก็บางตัวที่ผมเห็นใส่ก็ตีเกียร์ได้โอเคมากๆตัวของบาวล็อกนะผมตอนนี้น่าจะเป็นตัวแบกทีมแหละแล้วก็เขาเลือกที่จะใส่เป็นทางด้านของที่ประดับผมจันทรานะผมตรงนี้ผมแนะนำเป็นเกียร์กระเป๋าจะดีกว่านี้นะผมเนื่องจากว่าจะได้ค่าพลังชีวิตเพิ่มเล็กน้อยนั่นเองส่วนทีม B อ่ะตัวของบาวไกลทองยืนไกลอยู่แล้วจะติดเกียร์แบบนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วก็ได้ค่าค่อนข้างที่ครบเครื่องมากๆนะผมอ่ะก็การติดเกียร์โดยรวมไม่มีปัญหาตรงไหนนะผมแต่หลักๆแล้วน่าจะขาดเกียร์นะผมผมแนะนำว่าอ่ะ ไอ ดี นี้นะผมผมแนะนำเลยว่าไปรอบเกียร์สิงหาดีกว่าเพราะว่ารอบของเกียร์สิงหาคมเป็นรอบโจมตีโดนแน่นอนนั่นเองผมบอกได้เลยว่าได้มาปุ๊บทีมนี้โหดแบบก้าวกระโดดเลยนะผมเพราะว่าทีมโดยรวมมีทางด้านของตัวแบกทีมอย่างเช่นอ่ะตัวชนที่เก่งแล้วก็ตัว damage ตัวเสริมทีมแล้วก็ตัว combo ความสามารถนั่นเองทีมนี้ค่อนข้างที่ครบเครื่องแล้วนะผมขาดแค่เกียร์มา run ไอ ดี ไอ ดี นี้ก็น่าจะยืนลีกแถวๆเพชรหนึ่งกับ Master สามได้แบบชิวๆเลยนะผมอ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่ม อี พี นี้นะผมสำหรับ อี พี นี้ใครที่อ่ะใครที่ไม่ได้ออกหรือว่าใครที่ผมข้ามต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนละกันนะผมเพราะว่าผมพยายามหาจริงๆแล้วก็บาง ไอ ดี ผม add ไปแล้วแล้วก็หาไม่เจอก็มีเหมือนกันนะผมต้องขออภัยด้วยจริงๆแล้วก็ก่อนที่จะปิดคลิปผมก็ขอทางอ่ะฝากทางด้านของสปอนเซอร์หลักด้วยละกันนะผมก็เป็นทางด้านของ InBack M เติมเกมนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆหรือว่าแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers หรือจะเป็นเกม mobile อื่นๆก็สามารถไปเติมกันได้นะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจเกม LINE Rangers แพ็คเก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby บอกเลยว่าราคาย่อมเยามากๆผมเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง ไอซันฟันนี่ ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ